ธุรกิจหลักของธนาคารเนี่ย
อืม
เป็นการ ปล่อยสินเชื่อที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า productive loan ก็คือสินเชื่อเพื่อเอาไปทำธุรกิจ
อ่าฮะ อืม
ซึ่งเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นฝั่งสินเชื่อเราก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่เจ้าของ SME เล็กๆนะครับ
อืม
โลนไปจนถึงกลุ่มที่เราเรียกว่า Micro Nano Finance ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเล็กๆตัวคนตัวเล็กๆที่
อ่าฮะ อืม
ค้าขายซึ่งกลุ่มนี้มันอาจจะไป มีความใกล้เคียงกับกลุ่มที่เขาอาจจะไปกู้ทาง non-bank เช่นเขาอาจจะไปกู้ลักษณะ
ใช่
มีมอเตอร์ไซค์
อ่า
หรือว่ามีรถปิกอัพแล้วก็เอาไปกู้จะเป็นกลุ่มอย่างนั้นฮะ
อือฮึ ธุรกิจของ Thai credit เนี่ยเฮ้ยทำไมแปลกว่า เรากลายไปเน้นสินเชื่อรายย่อยซึ่งพอร์ตสินเชื่อรายย่อยเราเนี่ยเรียกว่า SME เนี่ยสูงถึงเกือบ 70%เริ่มต้นมายังไง Thai credit ถึงจะต้องถึงไปหันไปจับสินเชื่อประเภทนี้มาก
จริงๆถ้าเท้าความไปแบงก์เราอาจมีอายุประมาณสัก15-16
อืม
ปีได้นะครับคือตั้งแต่ตอนที่ก่อตั้งแบงก์ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ก็จริงๆก็ตอนในช่วงประมาณ 4-5 ปีแรกอะ ถ้าเล่าประวัติศาสตร์นะฮะ
อ่า
ก็ทำธุรกิจคล้ายๆแบงก์อื่นนั่นแหละ
แบงก์อื่น
ฮะทีนี้มันด้วยความที่ว่าเราเป็นแบงก์ใหม่
อืม
เป็นแบงก์ขนาดเล็กต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยเราสู้กับ แบงก์อื่นไม่ได้นะครับเราก็เลยพยายามที่จะหา
อ่า
business model ที่ว่าจะสามารถ อยู่ใน
อืม
ตลาดของทางธนาคารต้องเรียนว่าจริงๆตลาดธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันก็เป็นตลาดที่มีความแข่งขันสูง
อ่า ใช่
นะครับแล้วก็ ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างถือว่าแข็งใช่เข้มงวดแข็งแกร่งมี
เข้มงวดด้วยเข้มงวดด้วย
network ที่มีเครือข่ายที่เยอะ
อืม
นะครับอะไรต่างๆเราเป็นแบงก์ใหม่เนี่ย
นั่นหมายความว่าจุดที่เราโฟกัสก็คือเรามองว่าถ้าเกิดเราไป ทำธุรกิจเดียวกับแบงก์ใหญ่เนี่ยเราอาจจะ
มันก็สู้ไม่ได้
ไม่ได้เปรียบอาจจะไม่ได้เปรียบใช่ไหม
เรียกว่าสู้ไม่ได้แล้วกันเพราะเราก็จะหาจุดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่
อ่าไม่ได้ไม่ได้
แบงก์ใหญ่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมาก
อืม
นะครับแล้วก็เลย มาเราแล้วก็ธุรกิจที่เราเริ่มขึ้นมาใหม่จริงๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
Micro SME คือเป็น
อ่าตอนนี้มีกี่ประเภทตอนนี้มีกี่ประเภท
หลักๆพอร์ตเราง่ายมากครับก็มีหลักๆก็คือเราเรียกว่า
ฮะ
Micro SME เป็นกลุ่มที่เป็น
อ่า
SME แหละแต่เป็น SME รายเล็กนะครับอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า
อ่า
Micro Nano Finance
อืม
กลุ่มนี้คือคนที่เป็น จะใช้ศัพท์ว่าเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยที่ประกอบธุรกิจซึ่งเราจะ
อ่า อ่า
โฟกัสหรือว่าจะจับกลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเพราะว่าเขา
อืม
มีแผงขายอยู่ตรงนั้นนะฮะพวกนี้ก็ประกอบธุรกิจแต่ว่าประกอบธุรกิจเล็ก
ไอ้นี่เหมือนกับเราไปแข่งเงินกู้นอกระบบเลยป่ะ
ๆอันนี้จะก็กลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะติดเงินกู้นอกระบบเพราะเขากู้ในระบบไม่ได้
ตรงๆเลย อ๋อ อ๋อแล้วเขามารีไฟแนนซ์กับเราได้ป่ะ
ก็ได้ฮะก็ได้ส่วนใหญ่พวกนี้ทุกคนนะครับประมาณ 80% นะ
อือฮึ
ก็กู้นอกระบบหมด
กู้นอกระบบ
ใช่อันนี้ก็คือเราก็เข้าไปตรงกลุ่มนี้แต่เขาจะมีธุรกิจนะฮะเขาสำคัญก็คือเขามีค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น
อ่าฮะ อือฮึ
คนกินเงินเดือน
อ่า
ก็คือตามออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราส่วนใหญ่ก็
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอ่า
ตัวผลิตภัณฑ์หลักของเราก็จะเป็นตัว Home for Cash ก็คือมีบ้านมีคอนโดก็
อ๋อ ก็มาวางเป็นหลักประกัน
เอามาวางเป็นหลักประกันซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกพอร์ตหนึ่ง
เรา control NPL ยังไง
จริงๆผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า เนื่องจากว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่เป็น คนกลุ่มลูกค้าสินเชื่อกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่เนี่ย จะมีธุรกิจอยู่แค่ธุรกิจเดียวเพราะว่าเป็นรายเล็กนะครับซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยคือ
อ่า เป็นรายเล็ก
character ของตัวลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยทำมาหลายปี
อืม
และเป็นแหล่ง รายได้ของเขา
รายได้หลักของเขา
รายได้หลักเลยเพราะเขาไม่ได้มีเงินเดือนหรือไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
กลุ่มคนพวกนี้จะต้องรักษาธุรกิจตัวเองไว้เพราะว่าเป็นแหล่งรายได้ที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าการทำธุรกิจมันมีขึ้นมีลงในช่วงขึ้น
อืม อืม
ในช่วงขาลงในช่วงขาขึ้นหลักสำคัญที่
ใช่
เป็นหัวใจของธนาคารเราก็คือว่าเราจะต้องอยู่กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นขาลงหรือขาขึ้น
อ่า ก็เหมือนเราไปช่วยเขาแหละใช่ไหมเราก็เหมือนกับเราไป support เขา
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ไม่ทิ้งเพราะว่าไม่ใช่กู้ไปเพื่ออุปโภคบริโภคมันไม่ได้กู้ไปซื้อรถแล้วผ่อนไม่ไหวก็คือรถใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเขากู้ไปเพื่อ
อืม ทำอาชีพประกอบอาชีพ
เป็น working capital เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อไปทำธุรกิจเพราะธุรกิจมีขึ้นมีลงแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ทิ้งเพราะเราก็ต้องอยู่กับเขาไปสมมติเขาผ่อนไม่ไหวก็ต้องปรับโครงสร้างหนี้ไป
ปรับ อ่า
พอจังหวะที่เขากลับขึ้นมาก็เราก็อาจจะมาผ่อนได้ตามปกติจริงๆตลาดอ่ะมันใหญ่มาก
อืม
ตลาดเนี่ยคนที่ ประกอบธุรกิจ ในประเทศไทยที่เป็นรายเล็กเนี่ยนะฮะมันมีเยอะมาก
อืม อ่า
แล้วก็ทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีความต้องการ
ใช่
เงินทุนทั้งนั้นเพื่อที่จะเอามาทำมาหมุนเวียนหรือเอามา
ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวอย่างนี้นะก็ยิ่งต้องการเลย
ขยายกิจการ มีเยอะ ความสำคัญไม่ได้ หัวใจของเราไม่ได้อยู่ที่ไซส์ของตลาดผมคิดว่าไซส์ตลาดพูดง่ายๆว่าถ้าเทียบกับไซส์ของธนาคารเนี่ยเรียกว่ายังไปได้อีกเยอะ
มีเงินเท่าไหร่ก็ได้หมดอ่ะ
unlimited ก็เท่าไหร่ก็ได้สำคัญคือว่าเราดูลูกค้าออกไหม
อืม
ว่าเราไม่ได้ปล่อยกู้เขาเนี่ยเกินตัวไปเขาสามารถชำระเรากลับได้
ณปัจจุบันเนี่ยเราพอร์ตไซส์เรา160,000 ล้าน
ประมาณ160,000 170,000 ประมาณอย่างนั้นนะครับ
อ่ะ คืออย่างที่ผมบอกอย่างที่เราคุยกันว่าคือตลาดมันใหญ่มากอ่ะเรามองอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยพอร์ตเราจะไปขนาดไหน
คือ ตั้งแต่ตอนที่เอาหุ้นเข้าตลาดเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็พูดกับนักลงทุน ทุกท่านนะว่าเราพยายามจะมองได้ว่าใน5ปีเนี่ยเราพยายามที่จะ เรียกว่า double size ของทางธนาคาร
ก็300,000กว่าล้าน
ประมาณอะไรประมาณอ
double size
ย่างนั้นแต่ว่าโอเคตอนนั้น
อันนี้คือ
สภาวะเศรษฐกิจมันก็ตอนนี้มันชะลอไง
management
คืออันเนี้ยเรามองเรามี
มองไว้อย่างนี้เลย
inspiration หรือว่าเรามีเรามองไว้ว่าประมาณสัก5ปีเนี่ยเราจะขยายแบงค์ได้อีกเท่าตัวครับ
target ถ้าเกิดเราจะไประดับ double size ก็คือ300,000กว่าล้านเนี่ยtarget ของเราในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของเงินทุนเนี่ยเราจะเอาไปยังไงบ้าง
ปกติธนาคารที่ผ่านมา10กว่าปีนะฮะ เวลาเรามีกำไรธนาคารมีกำไรก็จะกลับมาเป็นเงินทุนของธนาคารทั้ง
กลับเข้ามา
100% เพื่อจะไปขยายสินเชื่อต่อ
อือฮึ
นะครับก็หลักๆก็มาจากกำไรของธนาคารนะครับ
ทั้งเงินฝากด้วย
ฮะ
เงินฝากด้วยกำไร
หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นทุนของธนาคารเลยอย่างนั้นแล้วก็ตัวเรื่องของเงินฝากก็เป็นเรื่องของ source of fund ในการที่เราจะระดมเงินมาเพื่อที่จะ เอามาปล่อยกู้ใช่ครับ
การรับฝากเงินของเราเนี่ยแตกต่างจากธนาคารทั่วไปยังไงหรือเหมือน
ส่วนใหญ่คนที่เนื่องจากเราเป็นแบงก์เล็กนะฮะเราก็จะให้ดอกเบี้ยที่สูง
อ่า
ธนาคารอื่นหน่อย
สูงกว่า
และส่วนใหญ่คนที่มาฝากเงินของเราเนี่ยไม่ใช่คนที่ มีเงินฝากเพื่อทำธุรกรรมไม่ใช่แบบโอนเข้าโอนออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ลูกค้ามีเงินเย็น
ฝากนิ่งไว้
แล้วก็เราให้ดอกเบี้ยสูงเขาก็จะมาฝากไว้เป็น
เพราะดอกเบี้ยดีกว่า
ปีหนึ่ง
อืม
หรือปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะดอกเบี้ยสูงแล้วส่วนใหญ่ก็พอครบก็จะโรต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกลุ่มฐานลูกค้าเงินฝากของเราก็จะค่อนข้างนิ่ง
อ่า อือฮึ ถ้าอย่างนี้ อย่างปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเงินฝากเราประมาณสัก130,000 ล้านตัวเลขเงินกู้เราประมาณ160,000เราจะเป้าหมายในการที่จะขยายฐานเงินฝากเนี่ย เรามีเป้าหมายประมาณไหน
ก็ไปตามล้อไปตามกับเงินตัว
เงินกู้
เงินกู้หรือสินเชื่อที่ขยายสินเชื่อขยายยังไงเราก็ต้องมีเงินฝากเข้ามา
ผู้ถือหุ้นเนี่ยตอน IPO เนี่ยมีเทออกมาหรือเปล่า
ตอนที่เรา IPO เนี่ยเรามีกลุ่มผู้ถือหุ้นต่างประเทศเป็นกองทุนระหว่างประเทศอย่างเรามี
ครับ
ADB Asian Development Bank ที่เข้ามาถือเรามี
อืม
IFC International Finance Corp
อืม
แล้วก็มีของรัฐบาลอังกฤษที่เข้ามาถือนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ถือแล้ว เขาจะไม่เทรดหุ้นซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ liquidity คือ volume ในการเทรดของเราต่ำพวกนี้จะถือแล้วถือระยะยาวเพราะกลุ่มพวกนี้ที่เป็นกองทุนพวกนี้จะเข้ามาถือใน
อืม อืม
บริษัทหรือว่าสถาบันการเงินที่เขาดูแล้วเนี่ยเป็นสถาบันการเงินหรือว่าบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสังคม
อืม
นะครับซึ่งเขามองเราว่าเราเป็นธนาคารที่ให้บริการกับกลุ่มตัวเล็กตัวน้อย
อืม ช่วยอาชีพคนนั่นเอง
ใช่ซึ่งกลุ่มพวกนี้พอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะไม่เทรดเลยคือเขาจะไม่ซื้อเพิ่มจากแล้วก็จะไม่ขาย
อืม อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ก็บอกได้ว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นหลักๆที่จองหุ้น IPO เนี่ย
ไม่ได้ทำไม่มี
ตอนนี้อยู่ครบ
คือผมคิดว่าไม่ได้ซื้อเพิ่มด้วยแล้วก็ไม่ได้ขายด้วย
อ่า อ่า